ชวนฟังเรื่องหลอนใน 2 นาทีกับ 10 ตำนานสยองในมหาลัย โดยมาม่าโจ๊กคัพและภาพยนตร์เทอม3 ตำนานด้ายแดง มารู้จักตำนานชวนผวาของมหาวิทยาลัยในภาคใต้กันบ้างดีกว่า กับเรื่องราวของด้ายแดง คู่กับเรื่องของอาจารย์ใหญ่ที่ตึกกายวิภาคศาสตร์ เรื่องเล่ามีว่า นักศึกษาเฟรชชี่เพิ่งเข้ามาเรียนตึกนี้เป็นวันแรก ไม่คุ้นเส้นทาง เลยถามพี่ยามว่า ลิฟต์อยู่ตรงไหน ยามเองก็บอกทางตามปกติ แต่เรื่องมันเริ่มแปลกขึ้น เมื่อเด็กคนนี้กดลิฟต์ไปที่ชั้น 5 แต่ลิฟต์จอดที่ชั้น 2 ซึ่งเป็นชั้นที่ใช้สำหรับเก็บร่างของอาจารย์ใหญ่ แถมยังแปลกขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเขากลับมาเรียนที่ตึกนี้อีกกี่ครั้ง ก็ไม่เคยเจอยามคนนี้อีกเลย จนวันหนึ่ง ได้รู้ความจริงว่า ตึกแห่งนั้นไม่เคยมียามประจำการอยู่เลย แต่สิ่งที่ทำให้เขาช็อกจริงๆ คือรู้ว่าด้ายแดง ที่นี่มีเอาไว้ผูกข้อมืออาจารย์ใหญ่ และยามวันนั้นที่เขาเจอ ก็มีด้ายสีแดงผูกอยู่ที่ข้อมือเช่นกัน ยังไม่พอ ยังมีเรื่องเล่าอีกว่า เคยมีนักศึกษาไปส่งงานที่ห้องพักครูตอนกลางคืน แล้วดันไปถามทางชายคนหนึ่ง ที่ยืนอยู่แถวนั้น เมื่อชายคนนั้นหันมา ปรากฏว่าร่างของเขาถูกผ่าท้องเป็นแผลกว้าง เห็นอวัยวะภายในแทบทั้งหมด จนกลายเป็นเรื่องเล่าต่อๆกันมา ทำให้นักศึกษา ไม่กล้าเข้าตึกเรียนยามดึกถ้าไม่จำเป็นอีกเลย เทอม3 30 พฤษภาคมนี้